ความน่ารักทำงานอีกแล้วล่ะค่ะคู่นี้สำหรับพี่ออกัส วชิรวิชญ์และน้องน้ำฟ้าธัญพัฒน์ ถึงแม้ว่าตัวจะอยู่ไกลนะคะ แต่ใจของทั้งคู่อยู่ใกล้กันตลอดเวลาค่ะ ล่าสุด 22 มีนาคมที่ผ่านมา น้องน้ำฟ้าก็ได้ไปร่วมซ้อมงาน 54 ปี Three Miracle ของช่อง แถมยังได้โพสต์รูปลงในอินสตาแกรมอวดความน่ารักอีกด้วยล่ะค่ะ แต่แหมทำเอาสะดุดในรูปสุดท้ายนี้เลยนะคะ น้องน้ำฟ้าได้โพสต์รูปคู่กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อมาริโอ เมาเร่อ ทำเอามีคนหวงแสดงตัวหนึ่งอัตรา ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะ หนุ่มออกัสของเรานั่นเองนะ เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่า รูปสุดท้ายคือ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ไม่รู้จะกรี๊ดรูปคู่หรือกรี๊ดข้อความจากหนุ่มออกัสดีนะคะ แหมก็พี่ออกัสเขารู้อยู่แล้วอะเนอะว่าน้องน้ำฟ้าเป็น FC ของพี่โอ ก็เลยรีบเข้ามาแซวน้องค่ะ น่ารักจริงๆ ใช่ไหมล่ะคะแฟนๆ